สวัสดีครับ ผมนายจักริดสมสุขหวัง รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำตัวประคองสปริงนะครับ อันดับแรกก็ร่างแบบของตัวประคองสปริงคร่าวๆนะครับ
เออ
แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์ของเส้นหกเส้นนี้นะครับ ต้องมีขนาดเท่ากัน และสองเส้นนี้ต้องขนานกันครับ สองเส้นนี้ก็ขนานกัน ส่วนสองเส้นนี้มีขนาดเท่ากันครับ จากนั้นเราก็มากำหนดขนาดของชิ้นงานนะครับ ด้านนี้มีขนาดยาว สี่สิบ มิลลิเมตรครับ ด้านบนยาว ห้าสิบ มิลลิเมตร มุมระหว่างสองเส้นนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาครับ
ไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนั้นเพราะว่ามันขาดขี่เนี่ยไม่ขนาดนั้นก็ไกลแล้วนะ
ความยาวของงานทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ
เต้บอกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเต้เต้มาทุกวันนี้
อ่า จากนั้นก็ทำการ เลือกความหนาของชิ้นงานเท่ากับ สี่สิบ มิลลิเมตรครับ อ่า แล้วก็จะได้รูปแบบของตัวประคองสปริงคร่าวๆแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็ทำการลบขอบของตัวประคองสปริงครับ โดยรัศมีของการลบขอบเท่ากับ ห้า มิลลิเมตรครับ อ่า เราก็จะได้ตัวประคองสปริงที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ขอบคุณครับ